I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีค่ะพี่น้องตังหลาย ตอนนี้น้องเมย์กับน้องกิ่งมาซื้อของ จะไปซื้อเทียนนะคะ ดู ตอนนี้เราสองคนจะมาซื้อเทียนตอนนี้
เทียนเป็น
ลองถามพี่น้องเอาจือ
เอาสื่ออะไรเนาะเป็นหรืออะไรสื่ออะไร
อ้าวอันนี้เจ๊ไหนก็เออันเป็นทบเนี่ย แวะซื้อ
อันนี้มันยาวเกิน เดี๋ยวลองพัดแล้วก็
อันนี้ก็ได้ อันก็คือ เอาประมาณสามสี่อันนะ ตอนนี้คือใช้ไอ้ที่พี่ FC ส่งมาให้อยู่นะคะ ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะคะ ที่เสียบนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะยังไงนะคะ
สี่อันนะ
อันก็คือหมูเนี่ย 30 เอาให้หาอันเนาะ เด็กก็เยอะ เดี๋ยวก็จะแย่งกันเอานะ แล้วก็เอาอันนี้สองอันไงวะ อ๋อ เอาสองอันพอ <laughs> บอกว่าจะเอาสองอันพอนะคะ ก็สองอันก็สองอันค่ะ อันเทียนนี่ก็ถุงละ 30 บาทนะคะ น้องเมย์น้องกิ่งก็แวะซื้อตามถนนตรงนี้นะคะ รถเราอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปวัดไหนนะคะ คือพี่เขานำหน้านะคะ พี่หน้าบ้านเขานะคะ นำหน้าไป อยู่วันนี้ก็ โอ้ย วันนี้ก็แบบวันออกพรรษาแล้วเขาแบบจะคึกคักหน่อยนะคะ ที่รถก็จะคึกคักหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาก็ไปวัดนี้วัดนู้น ไปจะใต้แบบจุดเทียนนะคะ ก็เลย แจกกาแฟอันหนึ่ง คนก็อันเดียวก็พอค่ะ
อันเดียว
อันเดียว ก็แบบรถแบบ โอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ นะคะ รถเยอะ เราซื้อแค่นี้พอนะคะ นิดเดียว กาแฟอันหนึ่ง
ห่อเนาะ
อ๋อ ห้าห่อ
150 อันนี้ 60 บาท 150 60 210 215 บาท
215 บาท 215 บาท
ที่มัน 450 ห่อนี่ 900
ฮะ
จะหมดแล้ว หันมามองหน้าหนู
ก็นั่นแหละ ไม่รู้มันมาจ้องอะไรนะ
300
300 โอเคนะคะ ลองดูดิ รถเนาะ เพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ เฮ้ย เสียงน่าจะชัดดีหรืออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเริ่ม น้องเหมยใช้แล้วนะคะ นี่เราใช้เงินไทยนะคะ ไปเลยค่ะ เจ๊หอมรออยู่นะคะ พี่เขา พี่น้อง ไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็ พี่เขาพาไปวัดไหนเราก็ไป น่าจะไปวัดแบบนอกเมืองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เรายังไม่รู้ จุดหมายปลายทางของเราเลยนะคะ ว่าจะไปไหน ไปค่ะ เจอกันที่ปลายทางนะคะตอนนี้นะคะ เรามาจุดแรกก็คือ ตีน ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเขาบนพระธาตุอินแขวนนะคะ เราอยู่จุดข้างล่างนี้นะคะ เพราะว่า เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราคือวนมาทางนี้ก็เลยมาจอดมาจุดเทียนแถวแถวนี้นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้ตีนเขาที่จะขึ้นไปบนพระธาตุอินแขวนนะคะอันนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ ดูสวยมากนะคะ เราเอาตั้งหัวมามั้ง เย็บไว้ตรงนี้เจ้า นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
อย่าเสียงดังแดะ
ใช่ก็ถอด
ป้าน้องไหว้อยู่ นะคะ
กำเนิดของพี่เนี่ย
ไอ้ดูเจ้า ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่นะคะ คืออันนี้เป็นยังไม่เคยเข้ามานะ เข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ โอ้ยมันจะมีแบบเป็นถ้ำแบบ มีหินแบบข้างๆนี้นะคะ เขามาเหมือนแบบ โอ้ยสมาร์ท <laughs> เหยียบเทียนของเขานี่นะคะ เหมือนน่าจะเอาอะไรมาวางบูชาอีกนะคะ ดูท่านะคะ นี่นะคะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะ เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่เสร็จ
เปิ้นพี่น้องเปิ้นห้องอีหยังอะ อ๋อนึกว่าอันนี้คือเรียกอีกอย่าง <laughs> อ๋อ แค่นึกว่านี่มันมีชื่ออีกชื่อนึงไหนกันอันนี้คือมันแบบข้างล่างมันคือแบบเป็นพระธาตุเอ็นแขวนจำลองแต่มันเป็นชั้นอยู่ข้างล่างนะคะ มันไม่มีชื่อ แล้วมันจะเป็นพระพม่าเนาะนี่นะคะ น้องกิ่ง จุดเทียนอยู่นะคะ
อันนี้มันพระอันนั้นอ่ะ ชื่อดังนะ
อ๋อแต่ไม่
พี่ๆเขารู้ว่าคนไทยมักจะชอบกราบไหว้ท่านอ่ะให้เขาคอมเมนต์ได้เลย
อ๋อ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ น้องกิ่งบอกว่าพี่ๆคนไทยรู้จัก แต่เราไม่รู้จัก นี่มันเหมือนแบบอะไรอ่ะ เหมือนแบบถ้ำหรือคล้ายๆถ้ำเล็กๆนะคะ นี่ สวยมาก มันเป็นแบบหินแบบธรรมชาตินะคะ เนี่ยอ๋อเหมือนแบบถ้ำเลยนะคะ แต่มันอยู่เป็นแบบมันเป็นหินเขาข้างล่างถ้ำข้างล่างนะคะ มันจะเป็นแบบ ข้างล่าง พระธาตุอินแขวนนะคะ
ใช่ เดี๋ยวโนเซิร์ชแล้ว
ทำไมไม่มาอยู่ทางนี้ถ่ายรูปบนถ่ายรูปเราไม่มีรูปนะคะแล้วก็ถ่ายตรงนี้ไปค่ะ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยไปจุดตรงนู้นแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ขอจุดแล้วน้องให้น้องกิ่งจุดไปนะคะ เพราะว่าเราต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ เรา ไปอะไรนะ ที่ ยังไม่แน่ใจนะคะ ลองไปดูก่อนนะคะ
อุตส่าห์เป็นของมันเนี่ย
ไป
นี่เอาจะได้สว่างนิดนึงนะที่นี่นะนี่
เนี่ยที่นี่ไปพ้นก็ลอง มันงามอ่ะ
ใส่แม็กแล้วมันจะมัดได้อะไรเอาใส่แม็กสิตรงนี้มันยังไม่สวยเลย เอาไกลหน่อยไหม
ดูคนถ่ายรูปเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
ไอ้
นิ่ม
อ๋อหาตัวหาตัว
ขาตีว่ะ
ดูช่างกล้อง
ไม่เอาขาอันนี้ก็ได้เอาแบบอย่างนี้ไปก็ได้
อันนี้ช่างกล้อง อันนี้เป็นนางแบบ
หาสิ
นางแบบ
อยู่ดีกินหวานจะสองลูกนะบอกแค่หนึ่งอันแล้วก็จะเอาอย่าง
นางแบบ ช่างกล้อง
ได้ไหมอีกอันนึง เตือนนิดนึง ไม่ได้นะท้อง
โอเคนะคะ มาจุดเทียนแป๊บๆหนึ่งเดี๋ยวเราไปจุดอีกที่หนึ่ง ไปต่อนะคะ ไปเจอไม่รู้ว่าชื่อวัดเขาชื่ออะไรนะคะ ก็ไปตามดูพี่เขาจะพาไปไหนนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ สุดท้ายเราก็มาถึงที่เดิมที่เราน้องกิ่งกับน้องเหมยเคยมานะคะ วัดลอยยนค่ำนะคะ ที่มาติดฝนวันนั้นนะคะ ก็ คนเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ดูนะคะ ก็พี่สองคนที่มาด้วยก็เขายังไม่มาถึงนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไปวัดที่ไหนนะคะ สุดท้ายก็มาลงเอยด้วยวัดลอยย่นค่ำตรงนี้นะคะ มันก็คนเยอะเหมือนกันนะคะนี่ดู น้องเก่งทำไมเศร้าหงอยๆจัง
สิวคนอ่ะ
เสียวขึ้นฮะ อะไรนะคะ ดู ข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นพาไปดูข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็ดูแถวๆข้างล่างไปก่อนเนาะ คือน้องกิ่งก็จับของไว้ <laughs> จับของไว้รอพี่เขานะคะ เจ๊หอมยังไม่ออกมาเพราะว่าพี่เขายังไม่มาถึง <laughs> ดูนะคะ เขาก็มาจุดเทียนกันเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ข้างบนก็คนเยอะเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวรอดู กันอีกทีหนึ่งว่าเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เจ๊หอมออกมาแล้วออกมาแล้ว
ยิ้มมือกันไว้ยิ้มมือกันไว้กำหายิ้มมือกัน
ยังมาเพี้ยวเติมจ้ะ
ไอ้ล่ามก็เดียยิ้มมือกันไว้ยังบอก
อ๋อ โอเค นี่นะคะ เขาปล่อยโคมลอยกันเรื่อยๆแล้วนะคะบนท้องฟ้าก็จะมีโคมลอยนะคะ ก็ปีนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ โคมลอย ทุกปีนี่ก็โอ้โหเป็นสายเต็มท้องฟ้าเลยนะคะเนี่ย โอ้ย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาไปชมข้างบนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยท้องฟ้าคือเป็นอะไรนะ อ๋อ นี่จะให้ดูนะคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็สวย ทางนู้นนี่ก็คือ ไม่เห็นเลย มืดมากนะคะ ในเมืองก็ไม่ใช่ เมืองหมู่บ้านนะคะ ก็คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ ไปเราไปดูข้างบนดูนะคะ ตอนนี้ก็คือคนเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆนะคะ ไปเราก็ไปดู เจ้าหอม หรือจะไปจุดเทียนแถวไหน หรือว่าไปจุดแถวโน้นไหมไม่ค่อยมีคนไหม
จุดนี้ก็ได้แล้วล่ะ
จุดตรงเนี้ยเนาะ เพราะว่า คนเยอะมากเลยนะคะ วัดเราไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่า ทุกปีก็ไปจุดที่วัด สันทรายไตวัดบ้านน้องเหมยนะคะ แต่ปีนี้ไม่ได้ไปนะคะ คือเงียบมากนะคะ คือไม่ได้ไปไหนจริงๆ
สู้มาได้ไหมที่ไหนเนี่ย
<laughs> ก็กลัวน้อยจริงกันเนี่ยพองไปจี้ไหนนะ <laughs> จี้ไหนนึงไงก็เนี่ยจี้ติด
ที่เดียวตั้งเขาอะไรวะ
ขึ้นได้อะน้องก็นำมันถึงงานมันเปิดกำลังจี้
ที่เดียวทำอะไรวะเดียวตั้ง
ตั้งให้เขาเป็นแถวเป็นแถวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มาเห็นมันเอาตัวมาแตก
ดูนะคะเขากำลังแบบ จุดบั้งไฟหรือว่าจุดโคมลอยอะไรอย่างนี้นะคะ
We make me go.
เดี๋ยวไปจุดนิดๆนิดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหาที่จุดก่อนนะคะ ว่ามันมีที่ไหนให้เราจุดบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาวนไปทางโน้นให้ดู ก็ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ โอ้โห เยอะแยะนะคะ ก็เขาก็พากันมา โอ้ยขึ้นไปแล้ว โอ้ ข้างบนเยอะแยะ ปีนี้ฝั่งไทยไม่เห็นจุด โคมลอยขึ้นฟ้านะคะ ทุกปีนี่ถ้ามองไปจุดทางโน้นก็จะเป็นแบบฝั่งไทยใช่ไหมคะ โคมลอยเยอะมากนะคะ เยอะ กว่าที่ฝั่ง พม่าที่จุดขึ้น เขาจะจุดเป็นแบบเรียงเรียงแบบยาวขึ้นอย่างเงี้ยเลยค่ะ มันจะเห็นแบบเป็นสายเป็นสายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปีนี้เงียบมากนะคะ ฝั่งไทยเงียบกว่าท่าขี้เหล็กเองนะคะท่าขี้เหล็กคือมีโคมลอยอยู่นะคะ ฝั่งไทยคือเงียบเลย มีคนแก่เขามานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะไปหาที่จุด เทียนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เอาเตนก็ยาหนูเก่ง
ไปเต็ม
นี่เลย
นะคะ
ไปไม่ได้อะไรนะ
นี่ไง โอเคนี่
นี่มิงก็นี่ข้างอ่ะ
เดี๋ยวเอานะเรา
นี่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 แฮปปี้เบิร์ดป้าป้าให้แฮปปี้เบิร์ดกันเลย
ตรงนี้ของข้างมิงแก
มานี่
อันนี้ กู
กลัวอะไรเหรอ
แล้วก็มันซื้อใส่เนี่ยมันซื้อใส่เนี่ยเป็นมีตังหาก็
ไม่กลัว หอนเลยหอนนั้น ไหนมันเนี่ยหอน
อ่ะจุดแล้วจ้า
ไปไปดู
รุ่นตั้งแต่มาแล้ว
เนี่ยอมเรื่องเนี่ยอมแก้ว
คือช่วยกันนะคะสองคนพี่น้อง
โอ้ หมดนะ
โอ้ย
ไปก็ไปนี่ลูกเอาไม่กินเลยไม่หลัง
นี่เลย
ต้องเอาจุดบนพี่ลง
จริงอมจะเอาเกี่ยวมีงั้น
โอ้ยอันนี้หงไว้อีกนึงเลยตาหิมมันอ่ะ
นี่ นี่
หงเตี้ยขืนอยู่อยู่ จี้หิมมันออนตังอีกนึงหันหนาอยู่ไอ้จัง
เออ
เออเอาลงมาอยู่นิ่มๆหรอลงมาของที่วอร์ดหน่อยนี่ มือนี่ไม่หายใจกับผมใดละ
ไม่มีเงิน
หายใจกับปฏิลุงเลย
สบายสบายไป
โอ้ย ไปอยู่ตั้งนั้นอยู่ตรง
นี่
<laughs> จนเมื่อยมือเลยนะคะท่านผู้ชม
คนทำก็เมื่อยเหมือนกันเนี่ย
<laughs> เมื่อยแล้ว
นี่ก็เมื่อย แต่เพียงอะไรเอามาก่อน แต่เพียงนี้โอเคเลย
เออเอาอันตันเตอร์ก่อน
กามันหน่อยของก้อยกะของเราไม่อันนั้นเท่าไหร่หรอ
โอเออ ไหน โอเคเดี๋ยวมันก็ตึงขึ้นไงเลยเอาวางไว้แกเห็นมัน อ๋อมันติดตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวเขาให้ร้านให้ซ้ำสิปอออนตั้งมา เหมือนเธอ
นะคะนี่จะปล่อยขึ้นไปแล้วนะคะปล่อยแล้วสองคนให้สองคนปล่อยเราเป็นช่างกล้องให้แล้วโอ้โห
มันแบบจะไม่
ดู
หอมถ่ายให้พี่เอาเด็กไปนะ
ไปข้างบนแล้ว
ในโทรศัพท์มาให้ถ่ายให้
เข้าไปจุดอันนั้น
นี่ก่อนก็ได้เหรอ เอาลายไวเอาลายไว มันจะขึ้นละ
จะขึ้นแล้ว โอ้โหดูเขานะโอ้ช่างกล้อง วายคือ มันแบบ
ไปเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวนะคะ ทำไมมันแบบไมค์มันไม่เข้านะคะ
กาไฟเขามีไหนอ่ะ
ก็ไฟไม่รู้เหมือนกันนี่ไงไมค์เข้าแล้วทำไมเหมือนแบบไมค์หายแล้วก็เข้าคืนหายแล้วก็เข้าคืนมันเวลามันเสียบมันจะเหมือนมันจะไม่โดนนะคะมันขาดอะไรหายเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปเราไปจุดเทียนนิดนึงก่อนนะคะ ไปจะพาพี่ๆไปจุดที่อื่น ที่หนึ่งนะคะ ใช่น้องเหมยจะมาจุดที่บันไดแล้วกันนะคะ พามาดูที่บันไดเนาะ โอเคนะคะเราหาที่จุดแล้วนะคะแล้วก็ที่วางกล้องด้วยนะคะคือได้มุมนี้ก็จุดตรงนี้ก็แล้วกันนะคะมาค่ะ ตรงที่บันไดนะคะน้องเหมยจะจุดตรงนี้ โอเคนะคะ จุดได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดู เจ้าหอมเขาก่อนว่า ไม่จุดไม่จุด เฮ้ย ของเราเอามาวางไว้นี่นี่ ไม่มีใครสนใจเลยดูดิ เอาไปทิ้งไว้เฉยเลยเคย อันเนี้ยไปอยู่ใต้ โอ้โห นี่นะคะ ช่างกล้อง ช่างกล้อง
หนึ่งสอง
สวยเลยค่ะ
ทั้งขาไหม
โอ้โห เราก็อยากถ่ายอย่างนั้น แต่ว่าเวลาถ่ายทำไมมันมืดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ท่ายังไม่ท่าหลายท่าแล้วนะอันนี้ก็สวยนะค่ะ
นั่นแอบเข้ากับพี่น้องเนี่ยไม่มีอะไรใส่
เอาหนึ่งสอง สวยมาก
ใส่อยู่อะ
ไปอยู่อากม
<laughs> นี่นะคะ
โอเคอยู่
อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรไปใส่เลยนะ หน้าปก
ฮัลโหล
<laughs> ไม่จุดเจียนอ๋อขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ก็ คนเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ บางคนก็เพิ่งจะขึ้นมาก็มีนะคะ ดูไป อ๋อ เอานะคะ ดูวิธีพี่เขา โอ้โห ก้มอย่างดีเลยนะเนี่ย <laughs> ก้มอย่างดีเลยนะพี่ <laughs> คือถ้าจดคนเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ติขึ้นนี่ก็ติ
โอ้ย ข้างบน ไม่เงยขึ้นละ
นี่นี่นี่ อย่างเงี้ยแม่ถ่ายดูแบบนี้นะ
ไป ทีนี้ก็เป็นคนจุดโคมลอยนะคะ มา น้องกิ่ง
บนต่อ
อุ้ย ตกใจ
ลมพัดด้วย
อืม ไล่จะขึ้นแล้ว ลุกขึ้นไง ลงไม่ได้เนาะอันนั้นเท่านั้นเองนะ แสดงว่าเราตัวเตี้ยใช่ไหม ลองปล่อยมัน โอ้ยไม่ค่อยขึ้นนะคะพี่น้อง มาคืนแล้วย่องห้าไหวเก่งลองปล่อยลง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วดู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  โอ้ยขึ้นแล้ว โอ้ยขึ้นแล้วนะคะนี่ แล้วขอเทียนกับนี่หน่อย อะไรนะคะมีบ่าวๆสาวๆมาเยอะเลยนะคะ รวมทั้งเด็กผู้ใหญ่ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ฟากโน้นก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ น่าจะไม่ไปแล้วเด็กเยอะเด็กเยอะจังเลยแต่ตรงนี้มันสว่างมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าถ้าเปิดแบบ แสงแบบเหมือนชเวตากองอะไรเงี้ยน่าจะ สว่างสวยมากเลยนะคะ ต่อยมอง
อันหน่อยนะ
อ๋ออันนี้ก็ได้
เห็นเขาทำอย่างนี้ป่ะทำตามเขา
โอเคนะคะ มาจบแล้ว <laughs> จบแล้ว จบแล้ว
ข้างล่างนั้นก็สวยนะดู
คือ ตรงไหน
นี่ทาง
มันไม่เห็นอ๋อทางเห็นมันในกล้องมันไม่เห็นไง โอเควันนี้ เรามาไปสองที่ <laughs> ตรงนี้มันแบบ
รอละ
ไฟมัน ไฟนั้นมันส่องไปหรือเปล่าสว่างกว่าตรงนู้นนะ
ไฟมันสว่าง
โอเคนะคะวันนี้เราก็ได้มาแบบ
ฮะ
ไม่รู้เขาแบบว่าเวียนเทียนเนาะน่าจะ เวียนเทียนนะคะที่ไทยเขาน่าจะพูดแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าไปวัดอีกนะคะวันนี้ตอนกลางคืนก็มาเวียนเทียนที่สองที่เลยนะคะ วัดที่เราเคยพามาทั้งนั้นนะคะที่เรามานะคะก็ คนก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าแบบ น้อยเกินไปก็ไม่ใช่นะคะก็ถือว่ามีนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปวัดอีกนะคะรอดูพวกเราไปวัดกันนะคะวันนี้ก็ได้มาเวียนเทียนกับน้องกิ่งเจ๊หอมพี่สาวสองคนนะคะ ก็สนุกมากเลยนะคะเราสองคนก็ไม่ได้ไปไกลก็ถือว่าสนุกเนอะก็คือมานอกเมืองเลยนะคะไม่ได้ อยู่ในหมู่บ้านที่ในวัดที่ในหมู่บ้านเรานะคะก็มาต่างหมู่บ้านนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ เอาออกก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องเก่งคือกลัวไม่ได้ยินก็เลยเอาแม็กออกก่อน
โอ้ยหน้ามัน หน้ามัน หน้ามันนะใส่แม็กแล้วก็บ๊ายบาย
โอเคนะคะตอนนี้หิวข้าวมากเลยนะคะ กลับไปจะไปกินข้าวนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมติดตามพรุ่งนี้เราไปวัดกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดเดิมยังไม่ได้เย็บชุด
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย